เอ่อใช่อย่างมาครับ พาสปอร์ตหรือ border pass
พาสปอร์ตครับ
อ๋อ ทุกคนแล้วนะครับ
บอเดเบอร์พาดคนหนึ่ง
มีหนึ่งรถที่มา
เพราะว่าผู้ border pass หันบ่ต้องลงก็ได้ เดี๋ยวผมไปสแตมป์ให้
โอ้สบายแท้จ่าแซม
แต่พาสปอร์ตหันต้องลงครับ
ต้องลง ครับฝนตกพร้อม
รถจ่าแซมคือสบายแท้
ไทโขงวันนี้พาพี่น้องเบิง บรรยากาศสองฝั่งโขง ข้ามขัวมิตรภาพยามมื้อคืนครับพี่น้องซ้ายขวา
คนจอดว่าสิย่างกลับบอก
เบิ่งน้ำโขงรถ เบิ่งสะพานข้ามโขงยามมื้อคืนครับเป็นจังไดไทโขงนำเสนอครับ
ทางเขาตรงนี้บอก
นี่มีรถสวนมาพร้อม ไทโขงวันนี้นำเสนอ
เดินตรงนี้บอก
นี่
เดินตรงนี้บอกเอาลงย่างบอกได้
แม่น้ำโขงยามมื้อคืนนะครับซ้ายขวา
ลงบอก
นี่สะพานยามมื้อคืนซ้ายขวาครับโอ้โห
บอกไหม
เดี๋ยวว่าเห็นแม่น้ำโขงพี่น้องเลย นี่
เอา
ไอ้โขงนำเสนอครับ ข้างหลังก็ทีมงาน มิดินด้า
โอ้ย
โชว์ อ่าโถ เดี๋ยวว่าเห็นยามมื้อคืนแม่น้ำโขงเดี๋ยวว่าเห็นเด้อว่าเห็นป่าจักโตครับยามมื้อคืนน่ะ อยู่ข้างหลังคนมักซีเบ็ดก็มีแต่ว่าเห็นป่าจักโต มืดครับ นี่คือ ไทยโขงนำเสนอยามมื้อคืนครับบรรยากาศข้าม ขัวมิตรภาพสะพานมิตรภาพไทยลาว ลาวไทยแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายเวียงจันทน์ครับท่านาแรง นี่บรรยากาศยามมื้อคืนครับหลายคนบ่ได้มาหลายคนบ่เคยเห็นยามมื้อคืน นั่งรถผ่านขัวมิตรภาพยามมื้อคืนครับ ได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง
โอเมนแหละบาทนึงกะ บาท
เจ็ดร้อย
ไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าน่ะบาทนึงเจ็ดร้อยกว่ายี่สิบมันเท่าไหร่เท่าไหร่สนะ ตัวนี้เจ็ดมัน
ตลอดเส้นทางของการเดินทาง
สิบสี่สิบสี่พัน
ต้องขอขอบคุณมินิบัส
สิบสี่พันสิบห้าพัน สิบห้าพัน
พี่น้อง
สิบห้าพัน
บ้านเฮาหาอยู่หากิน
เพราะว่ามันบาท
เดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้กลับงานกลับบ้านเพราะคำว่าทำมาหากินความยากจนย่อมไม่มีในหมู่คนขยันครับ
นะ สิบห้าพัน สิบห้าพัน ของของมีสีทองที่บอกห้าหมื่นเขาไม่รู้ แล้วก็บอก
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน สิบห้าพันสามพัน
ร้อยพันนี่บอก
ไม่มี
ร้อยพันก็หนึ่งแสนแล้วแม่
เอาละครับ
มันมันไม่มีคือเขาไม่เรียกว่าร้อยไงเขาเรียกเป็นแสน
ไทโขงวันนี้นำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนั่นคือบรรยากาศข้ามขัวมิตรภาพยามมื้อคืนครับ สวัสดีครับ
ของว่าแสนแสน
แต่แต่ แต่บ้านแต่บ้านหนูที่สวิตเขาไม่เรียกร้อยพันนะ
ร้อยพันเลยเหรอ
จากร้อยพันสองร้อยพัน
เดี๋ยวผมสิเข้าใกล้ให้ ยังบ่ค่อยเปียก
พวกเราได้ไปเซ็นอ๋อพวกเราไม่ต้องเซ็นมีพัดไทยลืมไป
ถึงฝั่งหนองคายแล้วครับ ถึงฝั่งหนองคายแล้ว สวัสดีครับ